ดำขึ้นมาแล้ว ดำขึ้นมาแล้ว ตัวดำขึ้นมาแล้วไหนดู
ซาร่า คาซิงกินีเคลื่อนไหวถึงลูกชายน้องแม็กซ์เวลล์หลังให้พ่อบังเกิดเกล้าไมค์ พิรัชต์นอนกับลูกแค่คืนเดียว หลังจากที่หนุ่มไมค์ พิรัชต์นะครับซาร่า คาซิงกินีเนี่ยตกลงกันว่าฝ่ายซาร่าเนี่ยจะพาลูกชายน้องแม็กซ์เวลล์มาเจอนะครับโดยทนายกิ่งนะครับทนายของฝั่งซาร่าได้เผยว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่โรงเรียนที่ภูเก็ตของน้องแม็กซ์เวลล์เนี่ยปิดเทอมอยู่ประมาณ 2 อาทิตย์นะครับโดยได้นัดแนะกับไมค์ว่าจะให้มาทำกิจกรรมร่วมกับพ่อนะครับรวมถึงด้านน้องแม็กซ์เวลล์เองเนี่ยก็คิดถึงคุณพ่อเช่นกันนะครับโดยมีข้อตกลงระหว่างไมค์กับซาร่าว่าสามารถพาน้องแม็กซ์เวลล์ไปนอนได้ 1 คืนเท่านั้นนะครับ และล่าสุดนะครับทางด้านซาร่า คาซิงกินีได้ออกมาเคลื่อนไหวถึงลูกชายน้องแม็กซ์เวลล์นะครับพร้อมยอมให้พ่อบังเกิดเกล้าไมค์ พิรัชต์นะครับเจอหน้าลูกและพาไปนอนด้วย 1 คืน โดยโพสต์วิดีโอสตอรี่น้องแม็กซ์เวลล์ช่วยดูแลลูกสาวคนเล็กก็คือน้องเอมิลี่นะครับขนาดอยู่ไฟนะครับวันที่ 2 เรียกได้ว่าเห็นภาพนี้แล้วประทับใจแทนคนเป็นแม่จริงๆนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดข่าวสารอัปเดตกัน